ผมชวนดูชวนพิจารณาหลวงพ่อเงินองค์หนึ่งครับ องค์ที่ไม่เหลือความเก่าให้เราเห็น เป็นพระที่ กัดล้างด้วย กระทิงแดงมาสาหัสสากรรจ์แบบนี้ คือเบื้องต้นอย่างนี้ครับ พระองค์นี้เปอร์เซ็นต์ทองแดงไม่ได้โดดเด่นอะไร มีทองแดง หกสิบสองจุดห้าสอง ดีบุก ศูนย์จุดแปดสาม ตะกั่ว ศูนย์จุดห้าแปด เหล็ก ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นิกเกิล ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด แต่ที่พิเศษคือมีทองคำขาวอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ องค์นี้เป็นองค์ที่สอง สำหรับพระพิมพ์ขี้ตาแข้งตุ่มหรือพิมพ์สังคติแตกที่ผมเองตามหา ผมเองเคยมีองค์หนึ่งครับที่พบทองคำขาวแบบนี้ องค์นี้กว่าจะได้มากว่าจะพบเจอเนี่ยรอเวลานานครับ สามปีกว่าถึงจะได้พบอีกองค์หนึ่ง อย่างที่พูดว่าองค์นี้เป็นพระที่กัดล้างผิวมา ส่องขยายเราจะไม่เห็นความเก่า เราไม่เห็นสนิมให้ดูเลยครับ เพียงแต่ว่าเมื่อเราเข้ากล้องกำลังขยายสูงแล้วเนี่ย มีสิ่งที่ผมอยากชวนดูอยากชวนพิจารณา แล้วก็เรื่องของเม็ดแร่ดินนวลที่เห็นประปรายที่ด้านล่างที่อยากชวนดูครับ คือ พระที่ล้างผิวมาแบบนี้ครับ มันกลายเป็นพระใหม่ มันกลายเป็นพระที่ทำเก่าอะไรแบบนั้นไปเลย คือเราจะไม่เห็นสนิมทองแดง เพราะฉะนั้นการที่เราหยิบส่องพระแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะต้องวางล่ะครับ ไม่กล้าเอามาบูชากัน เนี่ยครับ ส่องขยายด้วยกล้อง สิบเอ็กซ์ ด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือ เราเห็นผิวแบบนี้ ผมเองมองว่าผิวพระแบบนี้ไม่ได้เห็นบ่อยนัก เพียงแต่ถ้าเป็นพระที่กัดเอาสนิมออกไปอะครับ เราก็จะไม่เห็นสนิมทองแดง เพราะฉะนั้นองค์ประกอบความเก่าที่เราพูดกันที่เราพยายามจะบอกพยายามจะเอามาใช้ในการพิจารณา มันก็จะตกข้อนี้ไป ก็ ต้องยอมรับล่ะครับว่าพระกัดผิวพระกัดสนิมออกไปเนี่ย ยังไงมันจะไม่เหลือสนิมทองแดงให้เราได้ดูอยู่แล้ว เราเห็นแค่ รู เห็นแค่โพรง เห็นแค่ความเหี่ยวย่นในผิว ในร่องในซอก เห็นได้แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจว่าการที่ท่านนำพระไปล้างผิวเนี่ยครับ มันก็ต้องสูญเสียความเก่าไป องค์นี้ผมได้มาเนี่ย ก็เพราะว่าเขาล้างผิว คือการล้างผิวเนี่ยมีเหตุผลหลายอย่างมากครับ สมัยผมเป็นเด็กเนี่ย ผมเคยเห็นคนที่ขุดพระได้ พอขุดพระได้เห็นเนื้อเหลืองๆเข้าใจว่าเป็นทองคำ ก็จะล้าง พอล้างเสร็จก็จะไปให้ร้านทอง เพื่อจะยืนยันว่าเป็นทองคำหรือไม่ เพียงแต่ยุคนี้ครับยุค ห้าจี เนี่ย เรื่องของการตรวจสอบว่าเป็นทองคำหรือไม่เนี่ยเราสามารถสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ เราสามารถขายทองคำเปอร์เซ็นต์ได้เลย หลายๆคนยังไม่รู้ในจุดนี้ คืออันนี้ผมนอกเรื่องเพราะว่าอยากให้นักสะสมเนี่ยรู้ว่ายุคนี้เป็นยุคที่เราสามารถตรวจสอบเปอร์เซ็นต์ทองคำได้แล้ว แหวนที่ท่านมีสร้อยที่ท่านมีที่เป็นทองคำเนี่ยครับ ยุคนี้มันสามารถตรวจสอบมันสามารถยืนยันได้แล้วว่า ทองที่ท่านใส่เปอร์เซ็นต์ทองคำเป็นอย่างไร ร้านทองที่ขายให้เราเป็นทองคำที่ผสมมากน้อยแค่ไหนยืนยันได้แล้วนะครับ ผมนอกเรื่องไปชวนกลับมาดูที่ผิวพระเมื่อผ่านกล้องกำลังขยายสูง เราได้เห็นผิวแบบนี้ครับ เราเห็นความเหี่ยวย่น เราเห็นลักษณะของ น้ำโลหะที่มีการเซตตัว แบบนี้พูดได้สองอย่างครับ อย่างแรกคือเป็นการหล่อทองเหลืองที่น้ำทองเนี่ยเย็นตัวลง คือเย็นตัวลงแบบนี้หมายความว่าเวลาที่เราตักน้ำทองมาจากเบ้าหลอมเนี่ยครับ เราเทองค์แรกๆไปก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้จะเป็นลักษณะของน้ำทองก้นๆกระบวยครับ ที่เวลาเราลินใส่แม่พิมพ์ไปเนี่ยน้ำทองจะเริ่มเย็นตัว พอเริ่มเย็นตัวก็จะเห็นลักษณะเวลาที่น้ำทองไหลเข้าไปในแบบเนี่ยครับ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ แบบนี้เกิดขึ้นได้ทั้ง พระเก่าพระใหม่ที่อุณหภูมิน้ำทองเนี่ยลดต่ำลงก็จะได้เห็นแบบนี้ครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมพูดว่าพระล้างกัดสนิมออกไป เราไม่ได้เห็นสนิม เราไม่ได้เห็นองค์ประกอบความเก่า เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็จะไม่ได้เห็นกับพระที่ล้างมาหนักหน่วงแบบนี้ เพียงแต่สิ่งที่เราหาดูได้ต่อคือลักษณะของรอยเหี่ยวย่น ลักษณะของการผุกร่อน ลักษณะของ โพรง ลักษณะของการเซตตัวที่เราต้องขยายดูครับ ยิ่งถ้าเราเห็นเม็ดแร่ดินนวลประปรายสมเหตุสมผลเนี่ย มันก็จะเป็นการหล่อพระแบบโบราณ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถึงพระจะล้างผิวมาเราก็พิจารณาได้ครับ ผมพยายามจะเน้นกับหลายๆท่านว่าท่านยึดมั่นในหลักการ แล้วท่านเอาหลักการเนี่ยครับไปปรับใช้กับพระหล่อโบราณ ซึ่งผมอธิบายจากประสบการณ์ของคนหล่อพระ ผมไม่ได้อธิบายจากคนที่ขายพระหรือเซียนพระ เพราะฉะนั้นผมพูดถึง ความเป็นจริงเนี่ยครับเราเห็นลักษณะของ ขี้ตะกันเราเห็นลักษณะของเม็ดแร่ดินนวลประปรายที่ผิวพระ คือบางคนอธิบายว่าพระตกทรายหมายความว่าตอนหล่อหุ่นเทียนเนี่ยครับ มีการทำพระหลุดมือโดนทรายบ้างอะไรบ้างแบบนั้นมีโอกาสเป็นจริงครับเพียงแต่ว่าลักษณะของเม็ดแร่ดินนวลแบบนี้ครับ มันจะต้องอยู่ในลักษณะที่ ไม่ได้จงใจจนเกินไป สมเหตุสมผลว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร เห็นไหมครับไม่ได้มีมากมายไม่ได้รอยอยู่ที่ผิวพระหรือลักษณะคล้ายๆกับขี้ตะกันหรือเป็นสะเก็ดดาวดำๆติดอยู่ที่ผิวอะไรแบบนั้นแบบนั้นในความเป็นจริงสำหรับผมมองว่ามันไม่ควรจะมากมายอะไรหรอกครับเพราะฉะนั้นวันนี้การดูการพิจารณาของท่านท่านหาความสมเหตุสมผลด้วยตัวท่านเองผมพูดถึงการนำพระเข้ากล้องกำลังขยายสูงนำพระเข้าสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะวิเคราะห์ผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะเก็บรวบรวมข้อมูลเยอะๆเพื่อประกอบในการพิจารณาครับสะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ